สวัสดีครับเพื่อนๆ FC เพจโทนบางแค FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมแอดมินเองนะปกติผมจะไลฟ์ประมาณสามทุ่มครึ่งของทุกวันเนาะ มีดราม่านิดนึงเกิดขึ้นนิดหน่อยครับนะว่า พระที่ปิดไปอ่ะนะครับมีลูกค้ามาปิดจริงหรือเปล่าหรือว่าเคาะเองนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่า เขาเห็นว่าพระมันปิดไปมันมันถูกเกินไปอ่ะนะ คือมันมันไม่ได้ราคามันไม่ใช่ราคาปกตินะครับนะวันนี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับนะเอา เอาแชทนะครับนะที่ปิดไปจริงๆเนี่ยมาให้ดูนะครับนะอ่ะเริ่มต้นที่องค์แรกกันเลยดีกว่านะครับนี่ อ่า นี่นะครับ รายการแรกนี่เหรียญสมเด็จหูนะพี่ๆน่าจะจำกันได้นะครับสมเด็จหูเนี่ยอ่ะนะครับเนี่ยเห็นไหมเหรียญหล่อสมเด็จหูนะครับ อ่าเพราะเนี่ยครับเหรียญหล่อสมเด็จหูนะครับยอดเนี่ยสามสามหมื่นแปดปิดไปสามหมื่นแปดนะครับเหรียญเนี่ยปกติเขาเล่นกันเขาเล่นกันหกเจ็ดหมื่นนะน่าจะประมาณห้าหกหมื่นนะครับเนี่ยพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ ปิดไปสามหมื่นแปดเนี่ยปิดจริงๆนะครับปิดไปจริงๆดูนะ นี่แล้วรายการที่สองนี่หลวงปู่ทวดเนี่ยสี่หมื่นหนึ่ง นี่เห็นไหมครับปู่ทวดหลังหนังสือวอตันนะพร้อมเลี่ยมอย่างเงี้ยสี่หมื่นหนึ่งนะแน่นอนว่ามีคนแปลกใจว่าปิดจริงไหมอ่าลองไปดูนะ นี่พี่เขาตอบเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะอ่านี่สลิปนะครับอ่าสามหมื่นแปดนี่โอนมาแล้วนะครับ นี่อ่ะโอนจริงนะครับโอนจริงแล้วก็นี่ สี่หมื่นหนึ่ง อ่าเห็นไหมอันนี้ปู่ทวดสองรายการนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ไปดูรายการต่อไป อ่ะแล้วก็นี่อีกหนึ่งรายการนะครับนี่อ่าให้พี่ๆเซ็นเซอร์ด้วยนะนะครับ นี่รายการนี้เป็นปู่ทวดรุ่นสามนะครับช้างปล้องเห็นไหม อ่านี่ลูกค้าจริงๆนะครับอยากจะบอกว่าลูกค้าจริงๆนะครับอ่ารุ่นสามช้างป้องเนี่ยปิดไป หกหมื่นแปดพัน เนี่ยอ่ะลองดูนะครับนี่สลิปจริงๆโอนจริงๆนี่เห็นไหม นี่ อ่าปิดไปจริงๆอ่านี่เห็นไหม นี่นะครับ อ่าดูรายการต่อไปครับ อ่าแล้วนี่อีกหนึ่งรายการนะครับอันนี้เป็นกริ่งหน้าอินเดีย นี่กิ่งหน้าอินเดียเห็นไหม พระกิ่งหน้าอินเดียเนี่ยหน้าเล็กแต่งเก่าเห็นป่ะปิดไปหกหมื่นห้าพัน นี่องค์นี้นะ ปิดไปหกหมื่นห้าพันนะครับพี่ๆลองไป search ดูว่าปกติเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับนี่ อ่าปิดจริงเนี่ยเวลาปิดจริงๆแล้วแบบมันไม่ได้ราคาแบบนี้เราเก็บจริงนะครับ นี่เขาบอกโอนให้แล้วเห็นไหมนี่มีชื่อที่อยู่เรียบร้อยเห็นป่ะนี่โอนจริงๆหกหมื่นห้าพันเห็นป่ะ อ่าแล้วไปดูอีกคนนะครับ แล้วนี่อีกหนึ่งรายการนะครับที่เป็น อ่าต้องบอกว่าที่เป็นประเด็นเลย นะครับนะเพราะเปิดราคาไว้ เก้าหมื่น นะครับเพราะเปิดราคาไว้ เก้าหมื่น นี่ แต่รายการนี้เห็นปะ นี่ นี่โอนจริงๆนะ โอนจริงๆนะครับ นี่ปิดไป สามหมื่นแปดพัน ครับเปิดไว้ เก้าหมื่น ปิดไป สามหมื่นแปดพัน อันนี้เคาะนะเออเล่นจริงเจ็บจริงหนึ่งบอกว่าเล่นจริงเจ็บจริงนี่องค์นี้ นี่ครับ นี่ครับ อ่าเล่นจริงเจ็บจริง อ่าเห็นไหม ล็อกเก็ตพ่อปานนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมพี่เขาบอกเลยไปรับได้ไหมผ่านทุกวันเห็นปะกาญจนานี่เห็นปะ นี่มารับถึงที่นะครับ มารับถึงที่แล้วรับวันนั้นเลยนะครับ รับวันนั้นเลยบอกแล้วว่าปิดจริง เจ็บจริง โดนจริงๆเห็นไหมพอมารับหน้าร้านเห็นไหมพี่เขาถ่ายรูปให้ดูด้วยแม่นะครับถ่ายให้ดูให้เจ็บใจหรือเปล่าเนี่ยนะครับอ้าวไปดูรายการต่อไป อ่าแล้วนี่อีกหนึ่งรายการนะครับนี่ จะได้รู้ว่าปิดจริงๆปู่ทวดนะครับ นี่ฮะ เห็นป่ะ นี่เม็ดแตงปู่ทวด นี่ครับปิดไป สองหมื่นหนึ่งพัน เห็นไหม นี่เห็นป่ะ เออบอกแล้วว่าปิดจริงเจ็บจริง นี่ โอเคนะ นะครับสยบดราม่าเนาะนะครับไม่ดราม่าแล้วนะ นะครับของจริง เพจนี้ของจริงเจ็บจริงครับนะ แต่หักตัง หักตังไม่น่าจะจริงนะครับนะหักตังไม่น่าจะจริงอ่ะโอเคครับนะ สยบดราม่าเนาะจบนะครับนะเล่นจริงเจ็บจริงเพจนี้เพจแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ